สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะเมื่อนี้เก๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันหนึง อ่า อันนี้อาบน้ำมาแล้วเนาะค่ะมันเอาเป็นหมู่คุณแม่สุภาพนะคะ กะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันหนึงคือว่าเน้นเอ็ดหรือว่าแขกหลอดนะคะ เพิ่นให้เก๋มา บอกพี่บอกน้องว่า อันนี้คืออหยังคนบางคนเขาเจะก็สงสัยเนาะค่ะเดี๋ยวเก๋สิให้เบิ่ง นี่แหละค่ะ คือ เสาไฟสี่ต้น เสาไฟสี่ต้นนี่คือเป็นหยังคือต้องสี่ต้นค่ะพี่น้องคือเน้นเน้นเน้นเอ็ดเพิ่นว่า อ่า เพิ่นสิเฮ็ดจำปาสี่ต้น <laughs> ลูกไส้มีสี่คน เอาผู้ละเสาผู้ละหลักนะคะ แล้วก็ เพิ่นเสียมาใส่หมองนี้ค่ะพี่น้อง มาไอ้ตุ้ยพายางไปนี่เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องคือคือเส้นทางเส้นนี้มันมืดเนาะค่ะมอง มองเมม มองเมมเนาะค่ะเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอยากอ่า ให้หมองนั้นมันแกงนะแม่หมองมืดมืดนะแม่หมองมันมันสิมีหมองช่วงเดียวนั่นละมืดมืดนั่น หมองเมมซื้อเมมพอดีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าอยากเฮ็ดเสียงสว่างให้เสาไฟจังสีแม่พี่น้อง แต่ว่า ก็เลยก็เลยว่าสิเฮ็ดเสาสี่ต้นคือลูกชายมีสี่คน เพิ่นสิเฮ็ดให้คุณพ่อสงกรานต์มีแสงสว่างว่าซั่นว่าเพิ่นสิได้มีแสงสว่างนำทางตลอด คือหมองหันมันมืดอีหลีหมองหมองซื้อเมี่ยมแหม ท่านผู้ใดไก่ทางไปไก่ทางมาหมองนี่ก็สิเป็นแบบว่า มันมันมันมืดแล้วก็ หาลางคนก็ขี่รถตู้มาก ปิดปิดผ้าม่านปิดมันปิดอันนั้นเลยเด้แล้วก็หันหน้าหนี้สิพยายามสิพยายามบ่หันไปทางพี่ นี่คือเจตนาของเน้นแขก นี่มันมืดอีหลีหมองนี่เก็บบ่กล้าย่างไปไกลสิอยู่หมองซื้อร้านค้านี่ล่ะ <laughs> สิอยู่ซื้อนี่เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะมันคือมันคือบ่โฟกัส มันบ่โฟกัสแหม่ นี่แหละมองมันมืดนี่แหละค่ะพี่น้องเหมือนมืดมืดมืดนี่แหละคือเพิ่นสิเอาเสาไฟสี่ต้นน่ะใส่ใส่หมองทางทางวัดเนาะค่ะนี่ทางทางพี่หมองซื้อเมี่ยมนี่แหละหมองซื้อหมองศาลาพักศพเนาะค่ะ ก็ให้มันแจ้งให้มันสว่างพอดีละสี่ต้นเนาะ สี่ต้นซ้ำเสาไฟนี่แหละเสาไฟสี่ต้นก็สิแจ้ง เพิ่นว่าเพิ่นเสียให้คุณพ่อสงกรานต์ได้มีแสงสว่างเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่น เกสิพาพี่น้องนะเบิ่งเบิ่งสังเกตรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมา มันจะมืดนะเห็นบ่ มันสิเป็นมืดมืด มันสิเป็นว่างเว้งเลยค่ะมองมองเห็นบ่มองมองทางนี้มันสิเป็นมืดมืดแล้วเพิ่นก็สิ เอาเสาไฟใส่เพราะว่าหมองนี้มันก็สิมี เนี่ย มันสิมีเสาไฟจังสีมันก็สิแจ้งอยู่ ก็เลย สิเฮ็ดใส่ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเกสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าตอนเฮ็ดแล้วสิเป็นจังใดเนาะค่ะ มื้ออื่นปาอำนาจก็สิมาตั้งติดตั้งอันนี้คือปาอำนาจเฮ็ดเองค่ะ คือลูกสี่คนนี่ออกเงินกัน ออกออกผู้ละต้น นะคะ ออกผู้ละต้นคือจำปาสี่ต้นเพิ่นว่า <laughs> ซื้อจำปาสี่ต้น นี่แหละค่ะพี่น้อง คือสี่ต้นนี้ค่ะเพิ่นปาอำนาจก็มาเฮ็ดมาเกี่ยมาซื้อไฟซื้อเสาอันนี้ใส่ ก็สิเฮ็ดนำทางเนาะค่ะ กะ อนุโมทนาบุญนำเน้นเอ็ดเนาะค่ะเพิ่นมีความคิด ขึ้นมา มีความคิดขึ้นมาแบบปี๊บเพิ่นไปเห็นมือนั่นล่ะเพิ่นก็เลยนั่ง นั่งเบิ่ง ว่ามันมืดเพิ่นก็เลยจัดการ บอกป้าอำนาจไปซื้ออุปกรณ์ บอกคุณแม่สุภาพไปซื้ออุปกรณ์ แล้วก็อำนาจก็มาทำการ เฮ็ดไปซื้ออุปกรณ์มื้อเช้านี่ค่ะสสายไฟแล้วก็เสาเหล็ก แล้วก็หลอดไฟแล้วก็ล่างแล้วก็สี สีเอามาทาพร้อมกัน เดี๋ยวมื้ออื่น เกจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะมาเบิ่งขั้นตอนแล้วก็มาเบิ่ง อ่าตอนติดตั้งแล้วนะคะมันสิเป็นจังไดตอนมืดๆกับตอน แจ้งเนาะค่ะโอเคค่ะพี่น้องได้เจอกันมื้ออื่นค่ะบ๊ายบาย ค่ะพี่น้องฟ้ามนากำลัง เฮ็ดเสาไฟค่ะหมองเมมพอดี เพราะหมู่นี้มันจะเป็นหมองมืดที่สุด ยามกลางคืนมันกะ มืด สี่หลัก
ยังอ่ะ
วันนี้พินจะมาแต่ใส่
มาเลยหน้าโต๊ะกับโต๊ะ ไปเบิ่งไอ้มันสำปะหลัง
รักสุดท้ายเราบ่ปะ
คนมาเด็กใส่กบใส่เกียร์ได้สิ
สดป่ะนี่ สดหรือบ่สด
ว่าคลิป
เอาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะส่งมอบงานแล้ว
เรื่องของงาน
เกมมันไม่ใส่นะ
อันนี้รักหนึ่งค่ะ
ตัวนี้
อันนี้รักที่สอง เพิ่นเฮ็ดจำปาสี่ต้นค่ะพี่น้องสี่ต้น ลูกชายมีสี่คน เปิดทางติดไฟ ให้มันสว่างสวัยพ่อให้คุณพ่อสงกรานต์ เดี๋ยวแนมทางสว่างสวัยพระสันหลังคาวัดก็ไปหมดละค่ะ อันนี้หลักที่สองลุงตู่เป็นแผนกไฟเหรอ อันนี้ลุงตู่เป็นแผนกช่างไฟค่ะ
เอาเลยให้เจ๊ว่าเป็นคนในช่างไฟ
โอ้อันนี้เดินสายไฟท่อเลี้ยงๆนี่เดินสายไฟพร้อมเองพร้อมพี่น้อง เดินสายไฟเองด้วย นี่ค่ะหลักที่สาม อันนี้ก็สิเป็นหลังห้องน้ำค่ะอันนี้ก็สิเป็นศาลา ตะกี้ก็มาปฏิบัติธรรมมันอยู่นี่ มา ออกพรรษาเข้าพรรษา มาเขาจะเอ่ยยังล่ะ นี่ค่ะหลักหนึ่ง หลักที่สี่ นี่คือมันเดินไฟ เสานี่ก็สิ เสานี่ก็สิตัวไฟในวัดนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดให้หลวงพ่อ นี่ค่ะ พ่อเน้นหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดให้พ่อพะนะ เดี๋ยวลุงตู่สิมาเดินไฟ สี่เสาพอดีค่ะฮอดพี่ เน้นเอ็ดหรือว่า เน้นอาคมเนาะค่ะ ออกความคิดเห็น ว่า บวชแล้วอยาก ขอไฟสี่ต้นเอ็ด ทางมันมืด พอได้ติด เดินสายไฟ ที่จริงมันจะแล้วแต่หมู่บ้านแหละค่ะพี่น้องแต่ว่า ฝนมันตกพายุเข้าก็เลยบ่ได้เฮ็ด ฟ้าอำนาจเลยมาเฮ็ดมื้อนี้ ก็ใครอยู่ดอกบ่ได้จ้างหลายเพราะว่า พี่ชายก็เป็นช่างไฟหมดทุกคนอยู่ เสาร์นี้หันมีไฟ ขี่มากก็สิบ่มืดดอกวันนี้ เดี๋ยวถ้าบุญลอยวันคุณพ่อสงกรานต์ก็สิมีหนังประมาณแปดเก้าจอพุ่นละพี่น้องพยาบาลเพิ่นว่า ก็สิเอาลงเดินนี่แหละค่ะเดิน เสาร์ที่สี่แล้วเดี๋ยวกำลังเดินไฟ
อย่าถามมัน
จุหวาไปนี่
มาท่านจั่ว
<laughs>
อันนี้ปู่พ่อพ่อกาดสีให้ข้อจบ
อืม
ก็พันหนึ่งเนาะ
เนี่ย
อืม
จบ
ดูนี่เขาจำนายออกเลยขยะหมดแล้วนี่
พูดเพิ่น
ว่าท่านเจ้าหวาวะนะ <laughs> แสดงว่ารู้ตัวแล้วนะ
ไม่ยังบุอาจารย์
ประมาณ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  แล้วแต่บุคคล
ไปไปเห็นไป
ไอ้นั่นหลอดนั่นคือว่านี่มีไฟเตานั่น
อดเอาอดเอา
มันจะมีไฟได้ไงมันยังไม่มืดเลย
คอย standby standby
บ่มันนี่มีหลอดไหม
นะ
เออเดี๋ยวจะเอาหกล้อไปใส่
อืม
ไม่งั้นก็โทรไปจ้างเครนมาเลยห้าพันน่ะ
ขี้นกระเช้ามันบ่
เออรถกระชอมากไฟฟ้าน่ะห้าพัน
เจ้าก็ นี่เด้เจ้าหวานี่เด้
โอ้
เอาตั้งหากตั้งหาก
ขี้กระตา
ไปเฮ็ดปุ๋ยกับว่าขึ้นนั่นน่ะต้นไม้กับว่าขึ้นนั่นรุ่นนั่นน่ะ
<laughs>
อันนี้มาจับอันนี้มาจับ
ได้ยัง
อยากให้ลูกอย่างเดียว
ไปดึงไป ดึงไป
เสาสุดท้ายเสาที่สี่
ถามแอดเขาถามแอดแอดมีกี่แอด
ดึงไปดึงไป
จัดไป
พอพอ
แอดมิน
โอ้บักกอกบักข้อตัวนี้
อันนี้ว่าลูกแอด
เนี่ยก็เว้นก็มาได้อยู่ค่ะแต่ว่าเนี่ยกลางคืนบ่กล้า
แต่ไม่หาแค่เราเนี่ยมีแค่บาทเขามีหรอ เนี่ยห้อนโอดเนาะคนขี่เราเมายาเนาะเขา
บ่ใส่แสงโซลาร์เซลล์
ว้าวมาจาก
ซื้อแผ่นมาใส่เทิงๆ
นา มาจากแฟนคลับมาเตี้ย ใครได้
คนที่เราเมายา
เราเฮ็ดเด้อเราเมาแล้วเด้น่ะ ไฟ
ดึงหัว
ตบเลยเด้น่ะ อ่ะมื้อแลงสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนมันแจ้งเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ไฟสีดับ
เนี่ย พี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมา ก็จะได้ เป็นแก่สว่างตาใส ย่ำขึ้นครับเมื่อที่ อันนี้ก็ได้ที่หลอดพอดีครับ คือไทยเบิ่งเบิ่งที่หลอดพอดีกลางคืนนี่
อะไรไป
เรียกว่าไทยอีกก็ได้เนี่ย ว่าไฟว่าไฟเนี่ยแจกแจกนี่
อันนี้ยังนี่แม่ถวายบ่
นี่แจก
อะไร
เพราะว่า วันนี้ก็เลยให้หลวงพ่อ ถวายหลวงพ่อตัวบัดนี้ เขาก็ต้องถวายเนี่ย คันเฮ็ดเลี้ยวเฮ็ดเลยก็ ก็เลี้ยวไปซื้อๆเรียกว่าเอาหลวงพ่อไปไปรับถวายแม่นี่หน่อยขอถวายกับบัดคุณแม่สุภาพกับหมู่อำนาจ
น้ำก็บอกเอามาให้นาง
เรียกว่าอยากถวายอัน ไฟถวายหน่อยเฮ็ดแล้วก็เลยถวายหลวงพ่อ
เอา
บอกแน่ว่าผู้ใดเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดน้ำกันกับแม่นไผ
อืม
อำนาจ
แน่
เออ
อำนาจลูกเกียรติหน้ากาก
ลุงตู่
ลูกตูแล้วก็เพื่อนมาเกียร์ได้ไอ้ไหนน่ะ
เออก็อ้างให้เพิ่นเฮ็ดแน่เนาะ
มาจากไสก่อน
อันนี้ซื้อหยังของเรา
ปราจีน ชื่อคิว
อู้มาจากปาจีนครับเขาเป็น เอฟ ซี กลับไม่ได้เพราะว่าโดนโรคโควิด กลับไม่ได้ครับ
แผนกเฮ็ดเฮ็ดซอย
เอฟ ซี ตัวแท้เลยครับซอยงานนี่
เป็นกำลัง
ซอยงานตั้งแต่มาที่แรกสุดยอดครับ
ครับ
ผมเห็นผมเห็นเป็นนี่ บ่เกียงครับงานหยังแลนต่ำแลนต่ำอย่างเดียว
เอา
แต่เราสิเป็นอันอันหูอันแม่กับหูแต่ว่าเราแลนต่ำงานสุดยอดครับผมบอกเลยว่าสุดยอดเลย
อืมเอาเอา
เป็นผู้เดียวกับพ่อ
เอาบัดนี้
เอาละ
คือพ่อจักกันเออในการได้รับกองบุญกองกุศลจะมาไฟให้ภาพความลูกใต้ แน่นคมไม่ท่านได้เสียกไม่ภาพว่าท่านได้เสียกเจ้าก็นั่นไปให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งมาล่ำกับว่าได้ล่ำ ติดโควิดโควอดงานเจ้าไง
เป็นยกเลิกเมื่อแล้วล่ะหลวงพ่อ
เขายกเลิกหมดบัดนี้มันติดโควิด
<laughs> ว่าสิไปมือเอื้อนมือเฮือเขาก็ยกเลิกอีกแล้ว
ประเทศไทยเขาก็มาแต่อยู่ไกลไม่ใช่แหลมไกลอันนุ่มโตระวังเด้อลงคอ
โอ้ย เนาะ <laughs>
ได้ผู้ใดเป็นโว้ยมันคนหลายก็ดอก
จักไผเป็นติ จักเพิ่นสิเอามาติดคือเฮาสิเอาไปติดเพิ่น
ให้เกิดประชันว่า ให้เป็นห่วงเป็นใยละในการเด้อลูกชายสิสืบต่อเจ้าอืม
เออ เราไปแล้วล่ะเราอันไปนี้จากโควิดโควอยแล้วล่ะ
ไปนั่นไป
ไปจังไดหมู่บ้านยังมาอยู่เลย
ปฏิอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตถวยธรรมิโนอุปจิตวานิพุทธันติเตสังอุปสมโมสโกอติอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตถวธรรมิโนอุปจิตวานิพุทธันติเตสังอุปสมโมสุโก
บ่
ปฏิอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตถวยธรรมิโนอุปจิตวานิพุทธันติเตสังอุปสมโมสุโกเอาเอาถวายมากก็ได้ได้ครับมา
ใส่แม่
มา
ถวาย
สบาย
เอามา
ถวายเลยเด้
เออมาขอไปจานหน่อยแล้วจับใจมา เออ
ไปรถเจ้า
เอาอย่ามาพี่เอาเอาหน้ากับไปอย่ามาพี่ไหนไหมล่ะ
มามาครับเข้ามาให้กัน
เจ้าไปพุ่นไหม จะไปนำกันว่าสิเนาะ
มาหยัง
หึ
มาที่ไปได้จ้ะ
เอามาสิ
อืม ไป
โอ้ย
เดี๋ยวมันจับถวายแล้วมัน
โมทนาส่วนบุญส่วนกุศล
อืมพนังพี่ก็ฮ้อน
พยาการ น้ำบงษา หมู่บ้านหมู่ก้อนก็ได้บนพระเวทก็ได้ย้อนพวกนี้แหละได้ค่าพื้นค่าไฟมาเอฟซีก็ได้ผู้ออกผู้ยังก็
เออ
ให้ดีอกดีใจโดดเด้อลูกเอ่อออกหน่อยออกลายน้องปอยไปเฮ็ดอยู่วัดโน่นก็เฮ็ดอยู่นี่ก็มัน วัดเดียวกันเพราะยังสงกรานต์ไปแล้วก็อาศัยลูกอาศัยหลานนู่นนี่แหละไปซอยไปยังก็ลูกหลานทำมาค้าขายงานมือเกิดไปทั้งรถทั้งเรือปอนจะไล่ พอใส่แม่ตอนนี้ขนาดกินทำอยู่ซอยคำซอยสู้บรรยากาศมากไปได้ก็ไปปอกจุดดวงวิญญาณแต่เราไปเกิดดีซึ่งสุขไปเป็นเทพบุตรเทวดาอยู่ทั้งสวรรค์คือผลวานั่นแหละอ่า ที่น้ำหยาดเบิ้ลน้ำมากวะนะครับ
สา น้ำบ่ได้เอามาแล้ว
บ่อยู่รถมึงอ่ะ
เธอหันมีบ่ อันนี้ก็เอามา
ปาลิปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาน จันโนปนะโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจาจิโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
เฮ้ยหลวงพ่อ
อ่ะไม่ยัง
มันสิจวดนี่จวดจวด
ตรวจด้วยใส่อีก
เว้ยมีมีแนวจวดอยู่ดิ
เอาไปให้บักไก่ซื้อเรา
เว้ยมันบ่กินหรอกครับ หลวงพ่อให้ลงไปครับเบิ่งแนวจวดก่อนครับตึ้งตึ้ง
หลวงพ่อก็หูใจแท้ติ
เอามือนี่ก็ให้ ก็ให้บ่ให้บ่นะกูว่าให้เมื่อไหร่เดี๋ยวกูกินแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไปไปไม่